ดีครับผมจะดักตรงทางออกตรงนี้นะ มันจะมีคนมาออกตรงนี้นะครับ เฮ้ยเขาเข้ามาในบ้านอะ ขึ้นบันไดมาแน่เลยนี่ไง สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดักปล้นกันนะฮะด้วยการปล้นแบบ2แบบ2สไตล์ด้วยกันนะครับสไตล์ที่1นะครับคือการดักปล้นด้วยตัวแฝงนะครับในการเล่นตัวแฝงนั้นเขาจะสุ่มอาวุธให้นะครับรวมถึงไอเทมในเกมนะใครที่ได้เล่นตัวแฝงแล้วสุ่มได้โมซินแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปดักแถวๆแนวหน้านะครับแล้วก็แถวๆชายหาดนะคนชอบวิ่งผ่านนะฮะ ก่อนอื่นต้องเติมกระสุนให้เต็มรังเพลิงก่อนนะฮะ บางทีเวลาเราใส่กระสุนหรือว่าเติมกระสุนเนี่ยมันจะมีกระสุนตกเวลาเราขึ้นสไลด์นะฮะ รอบนี้ตกไหมเหมือนจะไม่ตกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดักกันเลยนะครับ ในแผนที่ช่องเขานะครับจุดนี้เนี่ยจะมีคนวิ่งผ่านค่อนข้างบ่อยนะฮะ บางทีนะครับเขาอาจจะถือสิงโตด้วยเอ้ยนี่ไงมาแล้ว แตกหนึ่งฮะ เฮ้ยมีเพื่อนด้วยเว้ย อ่ะ เราใช้ sniper เราจะสู้แบบซึ่งหน้าไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะออกซ้ายแล้วก็วนมายิงเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเช็คกระสุนให้เต็มรังเพลิงก่อนนะฮะ นะครับเวลาเราขึ้นสไลด์อ่ะลูกจะชอบตกนะครับ เหมือนมันอยู่ในลำกล้องนะครับพอสไลด์ขึ้นเนี่ยลูกก็จะตกออกแล้วฮะ มีเสียงเท้าข้างหน้านะครับ เฮ้ยนั่นไง เขายิงไม่ได้นะครับ เขาติดหินนะแต่เราเห็นหัวเขาแล้วยิงฟรีนะครับ มากี่คนเนี่ย2คนหรือเปล่า น่าจะมาแค่2คนนะครับ เดี๋ยวโดของก่อนเลยละกัน โอ้ของอย่างเยอะเลย สายโยงบ่าเอ้ยแล้วคนนี้ไม่มีเป้เหรอ งงแฮะ ไม่มีเป้เฉยเลยเข้ามาไงเนี่ย น่าจะ มาฟาร์มเอาเป้ข้างหน้านะฮะ โอ้โห SKS แต่งเต็มด้วยนะ เติมกระสุนใส่ SKS ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเช็คเพื่อนเขาก่อนนะฮะเพื่อนเขามีอะไรบ้าง โอ้โหมีเกาะใหญ่นะครับอันนี้เป็นสายโยงบ่าที่รวมเกาะนะ เป็นสายโยงบ่าที่มีเกราะในตัวนะครับก็คือไม่ต้องซื้อเกราะเพิ่มนะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าประหยัดหรือเปล่านะก็ไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะใส่สายโยงบ่าแทนที่นะฮะเราต้องถอดเกราะเราออกก่อนนะ ค่อยใส่สายโยงบ่าทับได้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเคลียร์ของก่อนนะฮะโอ้คนนี้ไม่มีเป้ด้วยนะฮะ เหมือนตี้นี้เขาจะไม่เอาเป้ลงแมปมาด้วยนะครับทุกคน แล้วเขาเก็บกุญแจอะไรไปเนี่ย เช็คกุญแจก่อนนะฮะ โอ้โหกุญแจ 35,000 นะครับ แค่กุญแจอันเดียวนี่ก็รวยแล้วนะครับทุกคน เราจะเอาอะไรดี หูฟังนะครับ AK ดีมะคือของมันเต็มแล้วอะครับ หนักใจอยู่เหมือนกันนะว่าจะเอาอะไรกลับดี อ่ะเอา scope แล้วกันนะฮะ scope มีราคาสูง แล้วก็ AK กระบอกหนึ่งนะครับเวลาเจอศัตรูระหว่างทาง มันจะได้สวนศัตรูได้ง่ายนะฮะ รอบนี้ทางออกเพียบเลยนะครับทางออกไม่ไกลเท่าไหร่นะ ว่าจะมาหาสิงโตทองคำซะหน่อยแต่ว่ามาเจอขุมทรัพย์ก่อนนะฮะก็คือปล้นคนนะ ตอนนี้ของเต็มแล้วนะครับ ของเต็มแบบนี้ก็กลับสิครับรออะไรล่ะ เวลาถอนกำลังหรือว่าเวลากลับบ้านเนี่ยพยายามเช็คพุ่มด้วยนะครับทุกคน บางทีมันจะมีคนชอบดักตามพุ่มนะฮะ สมมติว่าเราวิ่งวิ่งมาอยู่นิด โดนสวนมาเนี่ยก็ตุยกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็คือผมนั่งรอให้ขีดพลังงานเต็มนะฮะ หรือว่าให้หายเหนื่อยนั่นเอง เราจะได้วิ่งไปจุดถอนกำลังได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเดินเข้าจุดถอนกำลังเนี่ยอาจจะโดนยิงฟรีได้นะฮะเพราะว่ามันเดินช้านะครับ การเล่นตัวแฝงจุดถอนกำลังเนี่ยก็จะอยู่โล่งๆหน่อยนะฮะ โอเค สำหรับมูลค่าทรัพย์สินในเกมนี้นะครับเล่นไป 12 นาทีนะครับประมาณ 12 นาทีได้มา 130,000 เกือบ 140,000 นะครับอันนี้คือกำไรเน้นๆเลยนะฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ฟาร์มนะครับทุกคน เวลาผมได้ของเนี่ยผมจะกลับทันทีหรือว่าถอนกำลังทันทีนะกันของที่ได้มาตกอีกทีหนึ่งนะครับ คนไหนที่ชอบเล่นตัวแฝงเหมือนผมนะครับก็พยายามเซตพื้นที่เก็บของให้มันโล่งๆหน่อยนะครับบางทีเราได้ของมาเยอะแล้วไม่มีที่เก็บเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะ บางที อาจจะใช้เวลาเก็บของเนี่ยเป็นชั่วโมงก็มีนะครับเพราะว่าจัดของไม่ลงตัวนะ ก็พยายามจัดพื้นที่ให้โล่งๆไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นตัวแฝงนะ ในการเล่นแฝงก็จะมี cooldown 15 นาทีนะครับระหว่างรอ cooldown เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวธรรมดานะครับลงพื้นที่ปิดกั้นไปเลย เฮ้ยรอบนี้สุ่มตีได้2คนนะครับ เดี๋ยวฟาร์มตรงเรือแล้วกันนะฮะบางทีตรงนี้ก็ drop ของดีก็มีนะครับ เป็นการ drop แบบสุ่มนะ เดี๋ยวขอดูเสื้อแจ็คเก็ตหน่อยนะครับเผื่อมีสิงโตทองคำนะ หายังไม่เจอเลยนะครับตั้งแต่เล่นเกม Arena มาเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากๆนะ แต่ถ้าหาเจอเนี่ยถือว่ากำไรโคตรๆนะฮะ แล้วสามารถเอาไปขายแล้วก็มาทำทุนต่อเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวสิงโตทองคำนะฮะ โอเคที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือตรงคอกม้านะตรงนั้นจะมีเซฟนะครับ จะมีใครมาหรือเปล่าบอทน่าจะยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่ายังต้นเกมอยู่เลยนะ จะมีใครมาหาเราหรือเปล่าเนี่ย เงียบนะฮะยังไม่มีเสียงใครเลยนะ ฝั่งโน้นมีเสียงปืนขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนเราน่าจะไปดูเซฟเดี๋ยวขอดูบ้านหลังนี้ก่อนนะฮะบ้านนี้ต้องใช้กุญแจเปิดนะครับทุกคนในแผนที่ปิดกั้นใช้กุญแจเปิดจะได้อะไรนะฮะ ปิดก่อนนะ มีอะไรบ้างมีเซฟไหม หลังนี้ไม่มีเซฟนะครับ สิงโตก็ยังไม่เจอ อยู่ในเสื้อหรือเปล่า ในเสื้อโอ้โหมีสบู่ โอ้โหซื้อกุญแจมานะเนี่ย ให้ของดีๆหน่อยก็ไม่ได้เลยครับ อะไรเนี่ย กล่อง โอเค อันนี้เก็บได้ไหมเก็บได้นะครับ มีแค่นี้จริงเหรอเฮ้ยกระเป๋าอะไรเนี่ย อันนี้มีกระเป๋าพิเศษนะครับ มีปฏิทินกับ สมุดโน้ต หมดยัง หมดแล้วนะ โอเคหมดแล้วนะครับ ตามลิ้นชักตามโต๊ะ เดี๋ยวดูดีๆก่อนเผื่อมีของดีอยู่นะครับ ในตู้ก็เปิดไม่ได้ บนเตียง ไม่มี โอเค ซื้อกุญแจมา ปรากฏว่าไม่ค่อยมีของดีเลยฮะ แต่ก็ได้อยู่นะฮะหลักร้อยหลักพัน เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย และบริเวณนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ มีเสียงปืนขึ้นจากฝั่งโน้นนะครับ ว่าจะข้ามไปเปิดเซฟซะหน่อยนะฮะ ไม่ไปดีกว่าเลยครับ หรือจะไปดี ผมว่ามีคนดักแน่เลยนะฮะ อ้าวเพื่อนไปโน่นแล้วเดี๋ยวตามเพื่อนไปดีกว่าเลยครับ เราจะเกาะกลุ่มกันไว้นะ ถ้าเกาะกลุ่มกันไว้เดี๋ยวมีโอกาสรอดสูงนะครับเจอศัตรูก็ช่วยกันยิงนะ เอา เพื่อนวิ่งไปก่อนแล้วเจอเก็บเสียงยิงนะครับ ไม่ใช่ดิเพื่อนยิงศัตรูนะฮะ หรือว่าเพื่อนตุยตกใจหมดนะครับ อ้าวตรงนี้เราไม่ได้ซื้อกุญแจมานะไม่ได้ใส่กุญแจมาด้วยนะครับเปิดไม่ได้ ข้างในบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยานะฮะ ไม่ค่อยมีสมบัติอะไรมากมายนะฮะ โอ้เพื่อนวิ่งใส่เสียงปืนเลยนะครับ ใครวะเนี่ย ยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ แถวนี้คนเยอะว่ะ เสียงใครอ่ะ ขอเสียงเพื่อนเรานี่ว่ะ แมกกาซีนเกือบว่างเปล่านะฮะ เมื่อกี้มีเสียงคนอยู่แถวนี้นะฮะ หายเฉย ไปไหนแล้ว เอาแล้วเพื่อนไปไหนเนี่ย เพื่อนหาย เอาเบอร์2ตุยไปแล้วนะครับ โอ้โหแบบนี้เราจะสู้ใครไหวปะเนี่ยอุ้ยเหมือนเขายิงเรานะฮะ แบบนี้ต้องไปหาที่ดักแล้วนะครับทุกคน บูไม่ไหวนะ คนเดียวสู้4คนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอไปหาที่ดักแล้วกันนะเพื่อเราดักได้สิงโตทองคำนะครับแล้วในตอนนี้นะครับเกม arenabreakout เนี่ยมีกิจกรรมจับสิงโตทองคำด้วยมือเปล่านะฮะคนไหนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีส่วนแบ่งถึง 500,000 เลยนะครับ เฮ้ยใครยิงวะเนี่ย มีเสียงพูดนะครับมีเสียงพูดเป็นบอทนะ ไปดีกว่านะครับ แถวนี้เดือดจัดเลย เราจะไปดักที่ไหนดีแถวทางออกแล้วกันนะครับ ยิงไปก่อนนะฮะ ยิงเอามันนะไม่ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เดี๋ยววิ่งยาวๆก่อนแล้วกันนะครับ แถวนี้คนมันเยอะ ไปใครวะเนี่ย ไปทางไหนดี ตอนนี้เหนื่อยนะฮะ รอพลังงานขึ้นก่อน ว่าจะปีนกำแพงนะฮะ ปีนได้ปะเนี่ย โห ปีนใช้พลังงานอย่างเยอะเลย โอ้เสียงบอทเพียบเลยนะครับ เพราะว่าจะมาดักแถวนี้นะ มีใครตามมาปะ ใครวะเนี่ย โอ้โห เสียงใครบ้างวะเนี่ย เพียบเลย รู้สึกว่าแถวนี้บอทจะเยอะนะครับ นี่ไง เพียบเลย แถวนี้ใกล้ทางออกนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้จะใช้กุญแจในการเปิดนะ ผมซื้อกุญแจมา1ดอกนะฮะ ว่าจะมาดักคนแถวๆนี้นะ เดี๋ยวดูของบอทก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีเสียงเก็บเสียงอยู่ใกล้ๆนะครับทุกคน แสดงว่ามีคนมาแน่นอนนะฮะ โอเคไม่ฟาร์มแล้วนะครับ ปิดประตูเตรียมดักดีกว่านะ เอาปิดประตูอะไรวะเนี่ย ตัวเองอยู่นอกบ้านเฉยเลย เดี๋ยวแอบฟาร์มในบ้านไปก่อนนะ มีคนวิ่งตามหลังผมมานะฮะ เฮ้ยกุญแจอะไรเนี่ย 2,000 นะครับ เก็บก่อนเก็บก่อน แผนที่ปิดกั้นนะฮะ ของบางทีมันก็ไม่ดีนะ ดูก่อนว่าในเสื้อมีสิงโตทองคำหรือเปล่า มีเสียงคนมาวะ ผมได้ยินเสียงเท้านะครับ อ้าวเงียบไปแล้วนะฮะ เฮ้ยเขาแอบกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย ว่าจะมาดักทางออกนะฮะ ดูห้องนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยมีตังว่ะ นี่บ้านกุญแจเปิดแล้วเนี่ยทำไมมันโล่งจังเลย เดี๋ยวปิดประตูไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับทำเหมือนว่าบ้านนี้ยังไม่มีคนเข้านะ ดูของในลิ้นชักก่อนนะครับ เผื่อมีของดีๆนะ ไม่มี ลิ้นชักบนไม่มี นี่แมปปิดกั้นนะครับทุกคน อ่ะได้สเปรย์มานะครับ นี่บ้านใช้กุญแจนะเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยซื้อกุญแจมาเปิดบ้านเนี่ย เฮ้ยแหวน ได้อยู่ได้อยู่ แหวน 20,000 นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ ได้แหวนแล้ว จัดของก่อนนะฮะ อันไหนที่แพงๆเนี่ยใส่เซฟไว้ก่อน มีอะไรเนี่ย ตังนะครับโอ้โหใครมาทิ้งตังไว้แถวนี้วะเนี่ยกระจัดกระจายเพียบเลย ดีครับผมจะดักตรงทางออกตรงนี้นะ มันจะมีคนมาออกตรงนี้นะครับ จะว่าไปทำไมรูปยามันขึ้นตลอดนะฮะ อะไรพังเนี่ย เอ้าหน้าอกพัง1 ขีดนะครับ ไปเดินเกี่ยวหญ้ามาหรือเปล่าเนี่ย หน้าอกพัง1 ขีดเฉย ใช้อะไรดี โอเคเราก็เติมยาให้เต็มแล้วกันนะฮะ เลือด1เนี่ยก็รอดได้นะครับ ถ้าโดดยิงเหลือเลือด1เนี่ยก็ถือว่ารอดนะ มีเสียงเท้ามาแล้วครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าเท้าคนหรือเท้าบอทนะ นิ่งไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยเขาเข้ามาในบ้านอะ ขึ้นบันไดมาแน่เลยนี่ไง โอเคเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวขอไปปิดประตูก่อนนะครับ คนจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่ในบ้านนี้นะ มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวขอดูของก่อนนะ อ๋อแล้วถือปืนพร้อมลูดเราเลยนี่หว่า แม็ก10นะครับเขามีแม็ก10ด้วยนะ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โหเหมือนของจะเพียบเลยนะ เฮ้ย ของเยอะว่ะมีแร่ทองคำด้วย โอ้โหแล้วกระเป๋าเนี่ยแน่นมากเลยนะครับ เฮ้ยมีเครื่องพิมพ์ด้วยว่ะ นาฬิกาหมวก อุ้ย ทำไมเขาได้ของทองมาเยอะจังอ่ะ คนนี้แสดงว่าโหดมากเลยนะเนี่ย คนดูครับ ของทองเต็มเลย ผมต้องจัดของใหม่นะเนี่ย แล้วคนไหนที่ชอบเล่นเกม Arena Breakout เลยครับ ตอนนี้ทางตัวเกมเขามีอีเวนต์สำหรับ creator นะ ไม่ว่าจะเป็น TikToker YouTuber รวมไปถึงสาย live stream นะครับสำหรับใครที่เข้าร่วมกิจกรรมของ Arena นะครับ บอกเลยว่าเงินรางวัลเนี่ยเยอะมากๆนะ สูงสุดคือ 500 เหรียญเลยนะครับ หรือว่าเกือบ 20,000 บาทกันเลยทีเดียว โอเคหลังจากเราจัดของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือเอากลับได้ไม่หมดนะฮะ ก็เอากลับได้เท่าที่จะเอาไปได้นะฮะ โอเคถึงเวลาที่เราต้องออกแล้วนะครับตอนนี้ของเต็มกระเป๋าเลยนะ อยู่ต่อก็ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวโดนปล้นต่ออีกนะ นี่ครับของที่ได้ก็น่าจะประมาณนี้โอเคเรากลับกันเลยดีกว่านะครับทางกลับเนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบ200 เมตรนะฮะ เวลากลับเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะ บางทีก็จะมีตัวแฝงแอบมาซุ่มยิงเรานะฮะ ถ้าปืนไม่มีเก็บเสียงเนี่ยไม่แนะนำให้ยิงใกล้ๆทางออกนะครับ ตอนนี้หิวข้าวแล้วก็ของหนักด้วยนะครับทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราวิ่งได้ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยนะ ก็คือเหนื่อยเร็วมากๆนั่นเองนะฮะ โอเค พยายามนิดนึงนะครับทางออกอยู่ไม่ไกลนะ147 เมตรนะครับ แล้วมีเสียงเท้าด้านหน้านะ อ๋อนี่ไง โหเราได้เปิดจุดไปแล้วนะครับ ต้องรีบไปนะ เรายิงปืนแบบไม่มีเก็บเสียงนะฮะ ถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาเรานะครับ ก็พยายามไปให้ไวที่สุดนะ นี่คือไวสุดแล้วนะครับทุกคน ก็คือรอขีดเต็มแล้ววิ่งรอขีดเต็มแล้ววิ่งนะครับไม่มีการดักรอนะ อันนี้บอทนะฮะ เขาจะยิงเราหรือเปล่า โอ้โห หลบเก่งจังเลยนะไอ้เจ้าบอทเนี่ย เฮ้ยแล้วใครเอากล่องอะไรมาวางขวางทางออกเนี่ย เดี๋ยวปิดสโมกก่อนนะครับ เพื่อความอุ่นใจนะ กล่องนี้มีของดีหรือเปล่าเนี่ยขอเปิดดูหน่อยนะ อยู่ๆก็มาอยู่หน้าทางออกเฉยเลยนะครับ แต่ว่าของก็เต็มคลังเลยนะ โอเคเป็นกล่องกระสุนเล็กๆเองนะครับเฮ้ยนี่มันเอามาไว้ล่อเรานี่หว่า เราเปิดอยู่แล้วโดนสอยตูดทำไงเนี่ย น่าจะไม่มีใครมาแล้วนะครับ โอเค อพยพสำเร็จนะครับในแผนที่ปิดกั้นนะได้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย โอเคสำหรับเกมนี้นะครับเราก็ได้ทรัพย์สินมา 230,000 นะครับส่วนไอเทมชิ้นไหนที่มี marker เลยครับเขาก็จะลบให้ทั้งหมดเลยนะครับการลบ marker ก็คือเราจะสามารถขายของได้นะครับ จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้สิงโตทองคำเลยนะครับทุกคน นะครับนี่ก็จะเป็นของทองที่ผมได้มานะ ก็จะเก็บไว้ในคลังก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ